สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมวัดพระสวยกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ เที่ยวนี้หายไปอาทิตย์หนึ่งเลยนะครับ ก็มียุ่งๆตลอดนะครับ <laughs> แต่นี้ก็อาจจะเจอกัน ตามสะดวกนะครับพี่ๆอาจจะเป็น3 วัน 2 วันนะครับ นี่ครับ องค์แรกวันนี้นะครับเป็นพระสมเด็จ บางขุนพรหมนะครับ วัดบางขุนพรหม ปี 39นะครับพี่ๆเป็นพิมพ์ปกโพกับพิมพ์ใหญ่ครับพิมพ์ใหญ่หนาพิเศษนะครับ นี่ข้างฐานมีจุดนี่ครับพิมพ์ใหญ่หนาพิเศษ กับพิมพ์ปกโพครับสวยๆครับพี่ นี่นะครับเห็นไหมครับหนาพิเศษครับ บางขุนพรหม39ครับ พร้อมกล่องเดิมทั้งคู่เลยนะครับพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์ปกโพ นี่ คู่นี้ผมเอา 650นะครับ นี่ไม่แพงนะครับองค์ละ300เองผมเอาขอค่าส่ง50 บาทครับ วันนี้มาเบาๆเลยครับพี่ๆนี่ องค์ปกโพนี่กล่องเขี้ยวหักหน่อยนะครับ ต่อไปก็นี่ครับ เป็นพระสมเด็จแพร 5,000 หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองครับ นี่พระยังสวยแป้งสวยๆเลยครับนี่ครับขอบตัด ก็มี ตามมุมตามขอบบินๆเล็กๆน้อยๆนะครับ ตะกรุดทองน่าจะอยู่ตรงนี้นะครับพี่ๆนี่ครับ ตะกรุดทองครับ แล้วนี่นาคเงิน นี่ครับ เป็นเนื้อผงคาบแป้งสวยๆเลยนะครับนี่องค์นี้ผมเอาแค่300นะครับมีบินกระเทาะตามขอบเล็กๆน้อยๆนะครับ เอาแค่300ครับพร้อมกล่อง วันนี้ถูกจริงๆนะครับพี่ๆปกตินี่ผมขาย400นะครับ พ่อแพร 5,000 เนี่ยปี 34ครับ มีพ่อแพรอีก2องค์ครับนี่เป็นพระปิดตารุ่นจงอางศึกครับปี14นี่ลงรักแดงๆแบบนี้นี่ครับนิยมนะครับพระมีบิ่นนี่ครับ บิ่นมีกระเทาะวันนี้เจ้าของเก็บพระไม่ค่อยดีครับนี่ องค์นี้ก็เอา300นะครับด้านหน้าสวยด้านหลังมีกระเทาะนิดนึง300นะครับพี่ๆ นี่เป็นพระศิวลีปี16ครับเนื้อผงเกสรเนี่ยบิ่นเหมือนกันเลยครับบ้านเดียวกันเลยนะครับ องค์นี้ เก็บพระไม่ดีนะครับ ใส่กล่องไว้รวมกันหมดเลย นี่ครับมีบิ่นนะครับเนี่ย ผมเอาแค่200นะครับพระศิวลีองค์นี้ ถูกนะครับแค่200บาทเนื้อผงปี16ถือว่ายังน่ารักครับ หลวงพ่อแพรหมดหรือยัง หมดแล้วนี่องค์นี้ครับเป็นพระสมเด็จ รุ่นแรกนะครับหลวงพ่อสารันวัดดงน้อย มีใครรู้จักไหมครับ หลวงพ่อสารัน เป็นพระเขมรนะครับ จังหวัดลพบุรีบ้านผมนี่เองนะครับเป็นพระเกจิที่ตอนนี้ก็ มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะนะครับ หลวงพ่อยังมีชีวิตอยู่นะครับหลวงพ่อสารันวัดดงน้อยเป็นสมเด็จรุ่นแรกเป็นพิมพ์เล็กนะครับปี26นี่ครับ เอา300นะครับพิมพ์ใหญ่ของท่านจะเหมือน สมเด็จหลังยันใบพัดเลยนะครับหลวงปู่ทิมเลย นี่ครับเอา300นะครับหลวงพ่อสารัน ต่อไปเป็นพระปิดตาครับ นี่พระปิดตาปุ้มปุ้ยหลวงปู่ทิมวัดพระขาว จังหวัดอยุธยาครับ นี่พระน่ารักเลยครับ เป็นพระเนื้อผงคุกลักนะครับ หลวงปู่ทิมวัดพระขาว องค์นี้เอา300เหมือนกันครับ นี่ครับ ต่อไปเป็นพระคำข้าวครับพี่ๆนี่ สภาพถือว่าสวยครับ เป็นพระคำข้าวรุ่น2พิมพ์พระบาทขีดครับ นี่เห็นไหมครับ ถือว่ายังสวยครับ นี่ไฟเดี๋ยวขยับไฟใกล้ๆหน่อย นี่ครับเห็นไหมครับ ถือว่าลึกเลยนะครับดูพิมพ์นะครับ แป้งแตกลายงาสวยๆเลย นี่ครับดูหน้าตาครับ หน้าตาถือว่าสวยครับ พระบาทขีดชัดเจนครับพี่ๆเห็นไหมครับ เป็นพิมพ์ลึกนะครับองค์นี้เนี่ยหน้าตาสวย นี่ องค์นี้เอา 1,200 นะครับ นี่ สวยเลยครับ เลี่ยมพร้อมห้อยเลยครับ 1,200 บาท ต่อไป องค์นี้เป็นหลวงปู่ทวดวัดไซนะครับจังหวัดนครสวรรค์ปี 06 นี่ครับ เป็นเนื้อว่าน นี่ครับ แต่ว่าสภาพใช้มาเยอะหน่อยนะครับแต่ถ้าใครดูคลิปผม เยอะๆก็จะเห็นว่าหลวงปู่ทวด วัดไซก็จะเป็นแบบนี้นะครับหาสวยๆยากจริงนะครับ นี่ดูเนื้อนะครับ เอาไว้ใช้เอาไว้ให้เด็ก หรือว่า ห้อยหน้ารถได้นะครับนี่ครับหลวงปู่ทวดวัดไซ ปี 06 เอา ดินดำจากบ่อลำพญา บ่อเดียวกับปี 97 วัดช้างให้เลยนะครับ นี่ครับ องค์นี้เอาแค่600นะครับพิมพ์ใหญ่ นี่600 บาทนะครับ หายากแล้วครับเดี๋ยวนี้เดินไม่ค่อยเจอเลยครับ หลวงปู่ทวด วัดไซนะครับ ต่อไป นี่ครับ องค์นี้เป็นพระพุทธ25 ศตวรรษ ไม่เห็นซะแล้ว นี่ครับ เป็นพระพุทธ25 ศตวรรษ เนื้อดินนะครับหลวงพ่อกวย หลวงพ่อกวยท่านจะสร้างพระล้อพิมพ์ พระเกจิดังๆนะครับเป็นยุคแรกของหลวงพ่อกวยเลยนะครับ นี่ครับ นี่เห็นไหมครับพระเป็นรอยสองขอบ เห็นไหมครับตัดขอบชัดเจนเลยนะครับนี่ครับสองขอบ นี่เห็นไหมครับ นี่แสดงถึงการถอดพิมพ์จากพิมพ์ดั้งเดิมมานะครับถอดแค่ครึ่งเดียว แล้วก็ด้านหลังก็แปะแล้วก็ มีขอบแล้วก็ตัดขอบเห็นไหมครับองค์นี้พระแท้ดูง่ายเลยนะครับ นี่ครับ เป็นยุคแรกๆหลวงพ่อกวยนะครับถ้าเป็นเนื้อผงน้ำมันนี่เล่นกันหลายพันเลยนะครับ นี่ครับ องค์นี้ผมเอา900นะครับ เป็นพระยุคแรก หลวงพ่อกวย900 บาทนะครับ ครับผม ต่อไปนี่ครับ เป็นพระรอด ลำพูนนะครับออกวัดพระสิงห์เชียงใหม่249กว่านะครับ2496นี่ครับเดี๋ยวผมให้ดูเนื้อนะครับองค์นี้ นี่โพเด้งๆเลยครับ เห็นหน้าตาลายๆเลยครับ นี่เห็นไหมครับเห็นหน้าตาลายๆเลยครับองค์นี้เนี่ยดูโพเห็นไหมครับโพคมกิ๊บๆเลยครับ โดยเฉพาะโพคู่ข้างหูนี่ครับ เห็นไหมครับ ดูโพคู่ข้างหูนะครับเอกลักษณ์ของวัดพระสิงห์นี่ครับ พระสวยมากองค์นี้ นี่ครับเห็นหน้าตาลายๆเลยครับ หน้ายาวๆแบบนี้นี่ครับเห็นไหมครับ สวยจริงครับนี่ครับ วัดพระสิงห์นะครับ2496นี่ องค์นี้ผมเอา1,200นะครับ นี่ครับสวยมากเลยครับ 1,200 บาท ต่อไป องค์นี้เป็นสมเด็จหลังยันนะ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ องค์นี้เมื่อเช้าผมลงไว้ในช็อตแล้วนะครับพี่ๆอาจจะมีคนปิด ไปแล้วก็ได้นะครับเดี๋ยวลองสอบถามดูนะครับผมลงมาลงเอาในคลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เนี่ยเป็นเนื้อผงผสมใบลานนะครับองค์นี้ออกดำๆนี่เห็นปะเห็นผงตะไบนะครับนี่สวยๆ เต็มเลยครับองค์นี้สมบูรณ์มาก นี่ครับ เป็นผงตะไบ ของพระสมเด็จหล่อรุ่นแรกพ่อแพรนะครับ94เนี่ยครับองค์นี้สวยสมบูรณ์สุดๆเลยครับ นี่ องค์นี้ผมเอา1,200ครับ นี่ครับสวยมากๆองค์นี้ครับ 1,200 บาทนะครับ องค์สุดท้ายนี่ครับไม่ได้มานานแล้วครับเป็นหลวงปู่นาค วัดระฆังครับ เป็นหลังตาโล่นี่ครับองค์นี้เนื้อจัดจริงๆนะครับสภาพใช้มาแบบเนื้อโอ้โหนี่ครับเห็นไหมครับ นี่แต่ว่าพระไม่สึกเลยนะครับ ค่อยๆไล่ให้ดูนะครับดูเนื้อนี่เห็นไหมครับ นี่ครับ องค์นี้ใครชอบเนื้อแบบนี้นะครับไม่ผิดหวังเลยนะครับเนื้อแบบเนื้อ สภาพใช้เนื้อจัดๆนี่ครับ เห็นไหมครับ บางคนก็ชอบขาวๆนวลๆแล้วแต่ความชอบครับ แต่องค์นี้นี่ใครชอบเนื้อๆนี่ไม่ผิดหวังเลยนะครับ นี่ แล้วสวยมากครับนี่เห็นไหมครับถึงยุค นี่ครับ สวยมากครับองค์นี้ผมเอา 1,200 นะครับ ถือว่าสวยสวยสมบูรณ์แบบเลยครับองค์นี้ นี่ครับ ตามสภาพความสวยนะครับพี่ๆองค์ไหนไม่สวยผมก็แบ่งให้เบาๆนี่ครับ 1,200 บาทนะครับองค์นี้สวยมาก ครับสวัสดีครับ